มาบอกดวงชาววันศุกร์ค่ะ จากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับชาววันศุกร์ใน ห้า วันนี้ แม่หมอมาบอกทุก ห้า วันนะคะ แต่เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม มิใช่ดวงส่วนตัว อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น เริ่มจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ชาววันศุกร์ คุณได้ไพ่แปดเหรียญค่ะ ไพ่ของคนขยัน ชอบทำมาหากิน ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง หรือเป็นคนที่เก่งเฉพาะทาง ด้านใดด้านหนึ่ง คุณเอาความสามารถของคุณนั่นแหละ มาทำมาหากิน มาเลี้ยงดูตัวเองอย่างนี้นะคะ เนี่ย วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ชาววันศุกร์ คุณประสบความสำเร็จโชคดีค่ะ ด้านการเงิน คุณขยันมากก็ได้มาก ไพ่ของคนขยันค่ะ มาถึงวันที่ ยี่สิบสอง คุณได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ ไพ่ใบนี้ มิตรภาพแห่งความรัก ผู้คนมากมายนะคะ อาจจะเพศเดียวกัน หรือว่า กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง กลุ่มผู้คน เป็น เป็นความรักความเข้าใจ แบบเดียวกัน ชื่นชอบสิ่งเดียวกัน แล้วมารวมกลุ่มทำอะไรร่วมกันอย่างนี้ ธุรกิจที่เด่น ไพ่เก้าถ้วยก็จะเกี่ยวกับ ร้านอาหารของกินเบเกอรี่อย่างนี้นะคะ ของอร่อย ส่วนเกี่ยวกับความรัก จะเป็นความรักในเพศเดียวกัน หรือว่า คนในวัยเดียวกันเพื่อน ร่วมรุ่นผู้คนอะไรที่คล้ายๆกันอย่างนี้นะคะ มันทำสิ่ง เป็นกลุ่ม เป็นชุมชนอย่างนี้ เป็นความรักประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงความสุข การเฉลิมฉลอง อยู่ดีมีสุข อุดมสมบูรณ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์ มาถึงวันที่ ยี่สิบสาม คุณได้ไพ่หกดาบ นอกจากการนิ่งเป็นการแก้ปัญหา ได้ทางหนึ่งแล้ว การปล่อยให้วันเวลาผ่านไป ปัญหานั้นก็จะ แก้ไขหรือว่าคลี่คลายด้วยตัวมันเอง ดาบคืออุปสรรคและปัญหา ความทุกข์ ความเครียดต่างๆ เราปล่อยมันไปเถอะค่ะ ปล่อยไปกับกาลเวลา เราไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ อย่างนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดีอีกทางหนึ่งนะคะ มาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เช้าวันศุกร์ คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า การงานที่คุณทำวันนี้ แม้ว่าจะเป็นงานเล็กๆ ให้ผลตอบแทนนิดหน่อย ก็เป็นสิ่งที่คุณพึงพอใจ หรือว่าลูกน้องบริวารมาช่วยเหลือ ทำให้งานสำเร็จเรียบร้อยดีค่ะ ส่วนคนเรียนนะคะ ก็จะเรียน รู้เรื่องจากการเรียนพิเศษ หรือว่าต้องไปหาความรู้เพิ่มเติม ถึงจะสำเร็จอย่างนี้นะคะ การเดินทางก็ ช่วงสั้นๆ ไม่ได้ไปไกล บอกประมาณนี้แหละค่ะ มาถึงวันที่ ยี่สิบห้า ชาววันศุกร์ เป็นวันที่ชาววันศุกร์ต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะทำน่ะ บางครั้งคนเราก็จะทำงานหลายอย่าง ไปได้ เพียงคนเดียวน่ะ ไม่ได้อย่างนี้นะ เราไม่สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างด้วยตัวคนคนเดียว แม่หมอจะพูดประมาณนี้แหละค่ะ เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็ ตั้งใจทำสิ่งนั้นให้ดี บางทีเราทำหลายๆอย่างไป พร้อมๆกัน อาจจะไม่ได้ผลดีสักอย่างนะคะ ตัดสินใจเลือกเถอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าความรัก หรือสิ่งที่คุณจะทำต่อไปนี้ ให้เลือก เพราะ ถูกต้อง แล้วก็มีผลดีในอนาคต หรือจะเลือกเพราะถูกใจ ชอบถูกใจ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะตัวคุณคือผู้เลือกและก็ผู้รับผลในสิ่งที่เราเลือก เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับชาววันศุกร์ทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟัง แม่หมอขอขอบคุณผู้เข้ามาติดตาม ผู้ติดตามมาตลอด ขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ